ก็ยังอาย เออ เฮ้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  ลืมหูสิบลืมหูสิบ จวดจวดอย่าลืมหูสิบเด้อมานี่เด้อ เฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ที่เข้ามานะครับ นี่คืองานรำวงย้อนยุคนะครับ
ว่าแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบหูดมาโชว์คือเธอน้องสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นไห้แน่นอน
เรามาดูข้างหลังกันครับ
โอ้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 ละนะ เฮ้เฮ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่ละน้องกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องลุงใส่แบบสบายลุงเจอหน้าตามาพร้อมคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พระคุณลูกลอ อ้าวลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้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 ละนะ ยังไหวกันไหมจ้า โอ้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 นะลืมหูดสิลืมหูดโอ้โอ้โอ้ลืมหูดสิลืมหูดสิลืมหูดสิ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  โอ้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 ละนะ ลืมแล้วลืมหูดสิลืมแล้วลืมหูดสิลืมแล้วลืมหูดสิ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  เอาเด้งแม่เด้ง
เข้ามาแล้วฝากคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ นี่คืองานรำวงย้อนยุคครับ
โตมากแม่ละหุ่นปานดาราโก โตมากแม่หุ่นปานดาราโกสิบปะหูดปากโชคือเธอแค่น้อยสั่งบอกอยากอายตอนโลน้ำผู้เศร้าสั่งบอกอยากอายตอนโลน้ำผู้เศร้ากางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แน่นอนโอ้โอ้โอ้ละนะ เฮ้ยเฮ้ย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่ละน้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นสวยน้ำตามาหอมมึงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อมึงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พระคุณลูกหล่อ อ้าวลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้โอ้โอ้ละนะ หูสิบหูสิบหูสิบหู สิบ ยายเริ่มในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะขอเสียงคนที่ยังบัตรหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้งาน
ว้าว
งานบุญกุ้มข้าวอำเภอห้วยผึ้งนะครับ
คนเต้นมีแต่คนทำงานอีหลี ยายเล่มยายเล่ม รับสมัครแดนเซอร์หลายอัตรา ยายเล่มอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อาทุ่มเพลงได้ฟังจากพอดี พอคุณตักของมาแต่งเป็นเรื่องลายมาชักแถวเรียงรายมาไปถูกมองเพีย อารมณ์หนาวมันพัดมาอย่างรักรียายเล่มโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ป้ายชีวิตยายเล่มนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีป้ายทุกคืนเราต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้ทุกวันนี้เพีย ไอ้ยักย้ายสายโกพ่อพี่สายพี่ว่าพี่จะทุนละกี่กันตา อ้าวบอน โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลูกพ่อไหลสันที่เลย เฮ้ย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  มันมันมาจอยน้ำกันนะคะเด้อในช่วงนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์นะครับ
ยังไงบัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัน ผมเดียวแรงเฝ้ารังมีลูกละคอยดังปัดนี้เอาใจบ้านเป็นอาชีพที่ต้องใช้ปากโชว์ตั้งแต่โตโตยังหาหยุดกันไม่ได้ ก็ดัดแปลงยังเจ้าแววตั้งใจมาจะพูดต่อไปที่พัทยาพักผ่อน หน้าเวทีสุดยอดเลย โยกย้ายใส่สะโพกช่วยกันนะคะ โซโล่ มาละปักนี้อย่าแย่งกันเรา เอาผมยาวสีขาวเก่าจัง เรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยดังพักดีเอาใจยังไม่ช้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเป็นแถวเป็นตั้งใจหาดูต่อไปพัทยารักผม ขอบคุณค่ะสุขค่ะ ส่งช่วงต่อกันแล้วกันนะคะ
นี่คืองานบุญกุ้มข้าวอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ประกวดรำวงย้อนยุคนะครับ
โอ้โหครับผมนะฮะสนุกมากๆเลยนะครับ
มีประกวดรำวงย้อนยุคอยู่
ชาวห้วยผึ้งครับ
ด้วยนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดทาง
ถ้าสนุกแบบนี้นะฮะต้องขอบคุณนะครับพ่อหมูห้วยผึ้งที่ได้
ช่องฟ้าครับ เลยไม่ได้ไลฟ์สดทาง
จัดงานนะครับ
YouTube ครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ กี่วันล่ะปีใหม่นับไปที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดห้าวันห้าคืนครับพี่น้องนะฮะ ด้านหน้าของพี่เป้ารวมทั้งปอใหญ่ปออะไรครับ
ประกวดรำวงย้อนยุคภายในนะครับ
เสียงเสียงแหบหมดแล้วครับวันนี้วันเข้าวันที่สี่ นะครับอ่า ตอนนี้ครับผลคะแนนนะครับ รู้สึกว่าจะมารถ สิบล้อครับมาช้านิดนึง อ่านะฮะ นะครับหลายท่านก็นะครับอยากทราบครับแต่ผมเชื่อว่าครับพี่น้องชาวอำเภอห้วยผึ้งใครจะชนะใครจะเป็นหนึ่งสองสามไม่มีใครว่าหรอกครับขอมีเวทีให้เราได้ออกกำลังกายให้มีเวทีให้เราได้ มีกิจกรรมร่วมกันไอ้แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาครับผมรู้นะฮะนี่ครับเขาอยากได้แบบนี้นะฮะ ไปไหนแล้วล่ะท่านปอต้อยเป็นไงครับผลคะแนนของเรานะครับ นะครับ เพื่อเป็นการนะครับ เพื่อการรอผลคะแนนครับเราจะให้วงมือสมัครครับโชว์อีกสามผลงานเพลงครับเอาแบบสนุก <laughs> น้องปีใหม่ลูกน้อง น้องไก่ไม่ต้องลงลูกมาอยู่แถวนี้ครับน้องปีใหม่ก็จากนู่นครับโรงเรียนบ้านพึ่งอ่ะไหน เอฟ ซี ห้วยวิทยาอยู่ไหนครับ ที่นี่เห็นสายพงสายสายไฟ นะครับ ส่วนน้องแพมเราก็โรงเรียนบ้านหนองแสงครับ ด้านขวามือเนี่ยหนองแสงหมดเลยนะครับ วงดนตรีเมืองสำอางเนี่ยเขามีเอกลักษณ์คือเขาจะสนับสนุนคนบ้านเราครับ คนห้วยผึ้งล้วนๆเลยนะครับ ต้องขอบพระคุณอีกชมรมครับ ชมรมพ่อค้าตลาดสดเทศบาลห้วยผึ้งครับที่อำนวยการจราจรและบัตรปรบมือให้กับชมรมพ่อค้าตลาดสดเทศบาลห้วยผึ้งครับอยู่ที่หมดเลยนะครับ นะครับเฮียตุงเฮียตุ๋ยครับเฮียตึงหลายๆเฮียด้วยกันนะครับเฮียอ้อนนะก็ไม่ใช่ครับน้องอ้อนนะครับ พูดผิดนะครับสิริอาภรณ์ กลุ่มนี้ครับเป็นผู้สนับสนุนงานอำเภอห้วยผึ้งนะครับเห็นป้ายไหมครับป้ายขึ้นด้านหน้านะครับรวมทั้งหน้าเวทีก็มาจากชุดนี้นะครับนะฮะเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามครับถ้าทำคนเดียวนะไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ตามถ้ามีหลายคนหลายพวกหลายพวกพ้องหลายหน่วยงานครับยากขนาดไหนมันก็สำเร็จทุกครั้งไปนะฮะ พร้อมหรือยังลูกอ่ะจัดให้พี่น้องเราครับสามเพลงสนุกรอผลคะแนนนิดนึง
เอาก็เขาลูกเพลงนอต้องไปเดือดน้ำแต่ละน้องแต่ละน้องมีแฟนเหล่าไปแต่มันมีแฟนเหล่าไปเราต้องคนเราต้องตายเอาบอบอเอาไหมเอาเปล่าถึงเขาสาวรุ้งเอาลาฟ้าเขาป่าถ้าเป็นสาวซอนถ้าเราเห็นแต่กันยังมองไม่ใช่หน่อยที่ขอเป็นคนบางหูแต่หน่อยที่ขอบอกคนบอกเดียวนี้นะเมื่อเรามีแฟนเหล่าไปแต่มันเรามีแฟนเหล่าไป เอาละละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไว้ไปไว้ไปจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกถามแล้วต้องบอกว่าพี่เคยประจำเด้อไปน้ำดีบอละน้องไปน้ำดีบอละน้องพี่ก็ของไปเดียวเอาคนเดียวพาขึ้นไปก็ได้ มันนั้นน้องนั่นนั่นนั่นน้องได้จีดานั่นนั่นน้องได้จีดาขอสัญญากินแท้ขอสัญญากินแท้ ทำให้อยู่นะ
เราเรามีแฟนแล้วไปพี่เราไปเรามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอจะอายเอาบ่มากบ่เอาไหมเอาเบาผิวก็เอาสูงยาวอาจหลานมาโทษปานเราเป็นขาอ่อนซ้อนเราไม่เห็นเราเป็นอย่างเราอ่อนเราไม่ได้ขอต้องเบิ่งก่อนเฮ้เราไม่ได้ขอต้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้ย่างเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปเรามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักอายเอาไปบ่ละนะเอามา พี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟยอกยอกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหนไปไหนไปแล้วจะถึงบางกอก ร้องได้ช่วยกัน ยังไหวกันไหมคะ ป๋าเมียมาเลยดีไหม เอาใจแม่ๆหน้าเวทีนะคะ ป๋าเมียมาเลยช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะเอาใจสายแดนเด้อค่ะเด้อ อย่าเฝ้า เข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใด เด้อ ป้าเมียมาเลยจังพบกันแน่สบายกล้าบ่ละนอนออายถ้าอายมีใจ ให้อายป้า เมียมา ป้าเมียมาเลย มาโสดไหมผู้ชายละนา พรุ่งนี้อายุบานอายบ่ได้มากำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อทางกำสินอกใจเมียเจ้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรมผมสิว่าโอเอง บ้านหล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมายอมอายคนพัทยาเป็นสู่พวกเขาเลยตาเมียเมียมันเลยสิทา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 เอ้ยเอ้ยมาเอาไปป่าเมียมา พี่จ่าอย่าหาทำเขาเสีย พี่จ๋าอย่าหาทำจังสีทำอีหลีก็มีคนเว้าว่าแค่พาเมียมายินดีผู้อายใจ แม่นบ่น้องสิยอมเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าหากมีใจให้ทำตามที่พาเมียมาเลยอย่ารอนานก้าวพาเมียมา ลูกเด้อ อาย ให้กอดผู้ยอดรวย
อันนี้ อันนี้พ่อกำนันนะครับ ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สด อันนี้พ่อกำนัน พ่อกำนันตำบลห้วยผึ้งไลฟ์ไลฟ์สดยูทูบ ไลฟ์สด ถ่ายรูปไม่ได้ครับไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดครับพ่อกำนันไลฟ์สดอยู่ครับ ถ่ายรูปไว้ บอ ไลฟ์สด ยูทูบ อยู่ถ่ายบ่ได้
ลมพัดพัดตองลาตามห้องพุ่ม
อันนี้พ่อกำนันของเรานะครับ บ่าวไทญ้อเขยกาฬสินธุ์ขอบคุณครับ
ผู้รี ดังมาวี วีน้องรอพี่พี่ผู้ยอดรวย
อันนี้งานบุญกุ้มข้าวอำเภอห้วยผึ้งนะครับ
สาวที่เมืองไทยหน้าตา
ปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ยลงแก้มห้วยห้วยบอนปูหน้า
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดนะครับ
กันจนสวย ตาสวย หัวใจ คืนมา ขอเสียงคนมักมนแน่จ้า เสียงก็ว่าโอ้ ใจห้ามหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ตอนแสนเป็นห่วงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกา นัดหมายแล้วทำไมไม่มาได้ยินเสียงวิหกนกกา มันเพ้อหาเหมือนว่าจางสักคำ ยังไงมองฟ้าเขาหน่อยใหญ่น้องมาดังให้หัวถอระนึงไม่ตาพนาบังไอ้ก็หายหัวใจขึ้นชงยังเห็นคอยก็หน่อยก็ใหญ่ยังหาต้องอายยังใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง ที่ทอดแด้
เข้ามาแล้วฝากคนให้หนึ่งไลค์นะครับ
โอ้โห ลงพงไร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรู้ให้ช่วยความรักเรายืนยาวใจแด้ความหักมาลงทาง
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ
เจ้าผู้ใด ไอ้ว่าจำได้บ่สัญญา กับน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามิดซีลี สายลม น้องนี้ต้องเฝ้ารอ พออยากบอกแต่ห่วงเลยค่ะแล้วว่าจะบ่ได้มาแต่หูหรือไปอยู่ผู้สาวทางใจหัวใจลายได้ทางลมติดต้องอยากมาบ่อยบ่อยบ่มาบ่อยบ่อยไม่มีห่วงลงบ่อยช่วยใจ ให้น้องรอจบแล้วตามดงตามหาตามดงมาคุณท้องเลือกหาคุณอยากมาลาที่มาได้ทอนมาบอกของแก้มอ่อนมาก่อนมาหอมแก้มอ่อนให้คุณอ่อนสอนเอ้ยเคยบอก ใส่ลงไปบอกหูดังตาใส่ลงบอกหูดังตาผู้อ่านไปไอ้นอดังเสียงโอนจากลังมึงเยอะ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  เยอะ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  แม่บอกนอน้องมารอพี่ชายเขาต้องมาอยากให้พี่ให้พื้นมันมาเรื่อง เสียมือ เออ อ่อนหวานไหลจ้า หาไว้ที่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นการประกาศผลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกาศผลนะครับ
มีพ่อหน้าเวทีนะคะ ขอเพลงเด้งดึงมาเป็นเพลงสุดท้ายวันจันทร์ค่ะ เราคู่กันกับน้องแอมนะคะ ตามหา ดวงตาจะบอกเห็นน้องทางใจเย็นเย็นก็ยังบอกเห็น ตาย ต้องหาคนเขาบอก ใจร้ายก็บอกใจบอกเห็น ใจ ไป แม่แม่ที่ดาว ยวไปทางซิงซ่าก็ยังแนมหาบ่ เจ็บแต่แท้เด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 ้แต่ตัวบ่ยอมสภาพบ่ อายมารอ น้อยอยู่ข้าง เด้งดึงเด้งดึง สัญญาเธอบ่เห็น ว่าเห็น อาย ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นนอนทั้งใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสงสารคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายลองเป็นคนใจลายแต่เขาจะสายบ่เห็นอายมาบางที่น้องพยานตามหาเลี้ยวไปถึงสิ่งซาก็ยังแนมหาบ่พอ จะใจแท้เด้จงมาอยากเสียการไปแทนจะรอหากบอก มาพออายมารอ ให้น้อยยกข้างเด็ก ยังไงยังไง อ่ะนั่งอยู่ข้างสไลเดอร์นั่งอยู่ข้างสไลเดอร์ไล่มาเถอะอยู่ข้างเด็กดึงอะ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 เด็กดึง ตกตาลึงไอ้มีผู้แล้ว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 จนเอออยู่แล้วไอ้บ่เศร้าใจเราเขามาเป็นคู่ร้องอยู่อยู่ข้างเด็กดึงตกตาลึงน้องไอ้เกิดสัญญานะเจอบ่เห็น บ่เห็นเออ อาย ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะครับ อันนี้รอฟังประกาศผลนะครับ
ยอดครับ คนห้วยผึ้งชอบสนุกอย่างนี้ครับพี่น้องนะฮะ หลายคนมองที่เป้าแล้วครับหลายคนก็มองไปที่ปอยจรัญ ผมรู้ความหมายของท่านดีครับแต่ยินนิดนึงเนื่องจากว่ากล่องมันมีอยู่หกกล่อง แต่ละกล่องมันก็มีโพยไม่ต่ำกว่าโพยกล่องละประมาณสี่ถึงห้าร้อยโพยเราก็นับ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 นะครับ ข้างในก็นับกันอย่างเร่งรีบนะครับแต่ก็สองชั้นนะฮะจึงทำให้ช้านิดหนึ่งนะครับ ท่านไม่ต้องมองปอยจรัญบ่อยนะครับเพราะว่าคุณนายจิ๋มท่านไม่ชอบนะฮะ ขออนุญาตนะครับใช้เวลานิดนึงแต่ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับส่งข้อมูลแล้วใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตลงไลน์นะครับ